เอาเฮ้ยจับภาพหน่อยเฮ้ย งานพระธาตุโพนเกิดซึกยิ่งอ่ะเออเกิดซึกอันแย่งถนนกันพี่น้องป้องป่าย
ปกติขาเข้ามันวิ่งได้เลนเดียวขาออกเลนหนึ่ง
หน้ากัน
ถนนมันมีซองเลนมีขาเข้าขาออก แต่ว่า
ตอนนี้ขาเข้าหมด
มือห้อง
ไผก็จะเข้างาน
ขาออกคือออกบ่ได้
ไผก็จะเข้างานเนาะ
ขี่เหี้ยวัดกลุ่ม
มึงดูผู้ขี่ขี่แย่งขึ้นมาสิวันนั้นนะสะ ทางซ้ายมือนะขี่แย่งขึ้นมา
มาสเต ต้องปวดเนี่ยมาได้
เต็มเลยแทบสิขยับบ่ได้
สาเหตุที่รถติดเพราะว่ามันบ่เป็นระเบียบ
ฮะ ไปกินยังมา
ไปแย่งกันจอดข้างหน้าบัดนี้นะ
ฮะ
เนาะ
มึงรู้เสียเสีย
ตาย ตายบัดนี้
ขาออกก็ออกบ่ได้
ขนาดประเทศ
ที่พีคไปกว่านั้นนะปวดขี่พี่น้องเอ้ย
ประเทศกระ ขนาดกระลักแขน
มาหอนงานนะตั้งแต่
ขนาดกระลักแขนมาไว้
เจ็ดโมงกว่า
มันยังใส่ไม่ได้เลย
แต่ทุ่มกว่า
แขนใหญ่
มาหอนงานนะ
แขนใหญ่กว่าอีพ่อ
มาติดตั้งแต่ทุ่มกว่ายันสองทุ่มกว่าจนสิสามทุ่มเลยเดี๋ยวนี้
นี้
ประเทศนาสิ
ไม่ไหว
จะสามทุ่มแล้ว
อืม
โอ้ยผมก็ห่อนะ
มองดูนะบี้บี้เขาอยู่
กันนันเดนะมัน
สีขาวซ้องขั้นบาทนี่สิวันนี้สะ โหลดออกอะสีออก
อยากถูกมันก็กินได้
พวกนี้ก็จักแลนมาหาสิแตกยัง
อันเดมันก็ไปตัด
ฟังทางนี้กะ
มันไปตัดข้างรถอันฝั่งเฮาบัดนี้นะ
อืม
มันก็เลยซ่าฝั่งนี้นะเพราะมัน พวกนี้นะมันเข้าไปตัด
เป็นตาจอยางไว้
จะเป็นซาดแย่งแน่บ่แย่ง โอ้ย มาเที่ยวงานบุญกัน เมื่อกี้กระดานคนเก็บปี่โหลดไปแหละ
ชิมาด่านยังอีก
จักพากันเหตุยังอยู่ว่ะหลายคนสื่อสิเก็บแล้วปล่อยโหลดส่งโหลดอันโบกโหลดเข้าไปกระบอ หรือว่าปวดขี่เพื่อแห้งเลยสิเที่ยวงานเที่ยงคืนผมว่าว่ะ
จะสามทุ่มแล้ว
งานปวดขี่จนสองคืน
ว่าอีหลีเด้อพี่น้องบ่ได้บ่ได้แม่นคอนเทนต์ได้ปวดขี่อีหลี อั้นโต๊ดไปอยู่เดี๋ยวนี้นะ ถ้ากูโต๊ดออกไปนี่ยังเขาพงออกมาอยู่ในโหลดนี่กูยังบ่มีคนอยู่อยู่
เขาก็นั่ง เขาก็อยากเหี่ยว
หยุดอ้วน
ปวดเหี่ยว
รำคาญไม่ต้องพูด
อืมไอ้ฝั่งนั้นตรงจี้บ่ให้มันเข้าแล้วล่ะ
อยู่ในรถแถวนี้เนาะ
เพราะมันมัน มันออกมันไปผิดเลนนี่นะ
มึงดูนะมาพี่เลนกับสิมาถูเอาโหลดกู โอ้โอ้มันเผากู
มันก็มาแย่งเขาบัดนี้เห็นบ่นะมันเลียนหลายๆฝั่งนี่นะกลายเป็นซ่า
อ่า
นะเห็นบ่ มันตัดหน้าเบิด
โอ้ เอา
อันพวกมามหลังนะ
จะมาโบกกูได้แบบนี้
อ๋อ
ให้เขาไปไว้แน่ ห่วย
มันแทนที่เสียนฝั่งนั้นน่ะบ่ให้เขา
มันมาตามหลังกูได้ กูมาถึงทางนะกูน่ะ
พวกอัน
วะ
มาแย่งซิงเขาเนี่ยมันยังให้เขาอันนั้น
พ่อก่อน
ตายสูงบริหารงานแบบนี้ตายแท้
เบิ่งในขาออกมันสิไปออกได้
โอ้โหเก่งเก่งได้อีพอ
ขั้นได้ก็อย่าเข่าขั้นได้ก็อย่าเข่า
เก่งแห้งอีพอ
เก่งอะไรสิขาหัวมันเบิดนี่ เป็นตาสร้าง
เบิ่งในขาออกแล้วก็เตรียมสิออกพัน
มันกระติดแล้วพวกนั้นของแย่งขึ้นมา โหลดอันถนนมันมีแค่ซองเล่นค้าออกกับค้าเข่าเท่านั้น เขาว่าพักกันแย่งเขาว่า ย่านแต่ไม่ได้ข่าวสู้สิเที่ยวไปได้บ่หึ การงานทอดซอดแจ้งผู้เด้อมันรอมันรอเบิดคืนอยู่นี่ โพดโพ
โอ้ยเนี่ยมีของน้ำเลยเริ่มมาการแล้วเอาก็ได้
โอ้ห้องน้ำนะโอ้ขี่
อ่านมาลงอ่ะ
ขี่กูเลยบอกว่าจอดก่อนมาสั่นขี่กูบอกว่า
ก็อ่าน ท่านอ่าน
จอดก่อนมาสั่นคุณเฮ้ยห้องน้ำหันไปหา ห้องน้ำ เออขี่กูบอกว่าจอดก่อนมันวะ
หลีกไปแน่
บีบแกไหลรถบอก
เอาไปเอามามันเสียอารมณ์อย่างนั้น โหลดติด
พ่อบีบแกใส่รถ บีบแกใส่รถ
หิวเข่าพ่อหิวเข่า เจ้าว่าสิมากินข้าวอยู่งานวะ แต่สิมาเที่ยวเอาบุญ
โอ้ ยดีๆแน่รถจะได้
เขาจีใช้แดกนี่มันก็บอกว่าโอ้
บ้านรถอีห่างเว้ย
เขาจีใช้แดกบ่แม่นนั่นนะบ่
บอเข้ามาเด็กๆกับโบปานได้ดอกนี่มันก็เบิร์ดโหลดนี่
อันนี้
สามทุ่มขวดนี่มันก็เบิร์ดแล้วนี่มันเข่ามาเบิร์ดแล้ว เอาแย่งกันสิมาได้สบุนสองคันสามคันออกมานะพร้อมกัน
จะแยก
อืม
มีแต่หุ่นใดที่
แย่งกันอันนี้ฮะ อืม ซ้ายให้กูไปจอดซ้ายโบกกูนะแม่ให้กูขับไปเรื่อยๆบอ
มองได้ว่างเขาแล้วนะเขาอ่ะ
เอา ในซ้ายคุณโบกรถอยู่สบันดิสู
อ่ะ
มันหลายมาทางในแล้วมันอันนั้นปานนี้บ่มีคน
ฮะ
นี่นะ
โบกดอกมีแต่หาหม้องจอดเอง
มองได้มันว่างอะชุบไปรถนะ นะคือคันนี่มันชุบไปรถ
มีไผมาโบกดอก เขาโบกแต่แต่ขาเข้า
นี่คันนี่มันว่าง
วงวงพอ
ชุบไปรถ
ใช้วงอ่ะ
วงอย่างวะ ดีไซน์
เอามันจังซี่บอ
มีไซ
เออเนี่ยล่ะ
เออก็จอดกันแล้ว
พี่ชัย พี่ชัย
เขาจอดอยู่ในก็คือออกบ่ได้มันบ่ได้หม้องจอดได้ข้างหน้ามันกับพุ่น
ปกติมามาเห็น ปกติมามาเห็นไง พี่ชัย
นี่เขาเพื่อนเขานี่บ่ได้บอก
ององ ององ
นี่เขาไปจอด
องไอ้แป้งนะ
ก็สิเขาเพื่อนเขาบ่ได้ด้วยนะ
ไก่ เอ๊ะอ้า
เอาสูข่าวมาผัดบ่ให้จอดเออผัดบ่มีบ่อนโบกบ่บัดนี้
บ่ได้
เอา
มันบ่ได้มีหม้อง
นี่นี่ชุบเขามองนี่มองรถ
นี่นะพวกมันว่างมันค่ำมาเลยมันเลิกมาแล้วบ่ได้มีหม้องอันนั้น
นี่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 มองรถคันนี้แล่นออกนี่ เด้นี่
มันไปบ่ได้รถข้างหน้ามา
ไปไปหลีไปเลยรถ
อ้าวพอมาตีสุดนั่นออกมาบาดนี้มึงยาเจ้า
ข้างล่างข้างล่างก็แดนคัก
เออเออ
แล้วมันก็โหลดเติร์นมาแล้วพอแห้งเนาะ จะมาลงหนาลงลางอีกแล้วนี่ สารสารมันออกมาหมดในสาร
นี่นี่นะนี่นะนี่มองขางวงนี่ดี นี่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 กูว่าต้นนั้นซุกเข้าไปเลย
บอมันสิออก
รถ รถคันนี้มันสิเข้า
เอามันสีขาว
มันสีขาว
เวน
โอ้ย นั่นน่ะ น่ะนี่ดีนี่ ถ้าสีซุกเข้าไปกันมัน
บ่รถถ้ารถคันนี้ออกเนี่ยเขาก็ซุบได้เนี่ย
นี่เด้นี่ขั้นนี่มันมาตันน่ะมันสีซุกเขาได้ได้ได้นี่น่ะนี่
อืม แต่ว่าบอกเขาว่าแม่มันไปเขาตั้งหนาผูก
นี่เด้ เข้าในจอนี้ก็ได้นี่
หมอมันออกมาจากนี่กินนี่หมอ ไปหาทางหนา
อันนี้เขาจอดเลยนี่ข้างทางเขาจอด
เออเขาเจาะอันใด
อ่ะ
จังหวะรถมันติดนะ
นี่นะ
แล้วมันก็จะขับไปจอดบนเข้าออกมานี่เลย
มันก็จะกลายเป็นแคบ
มีใช่รถนี่ แต่เก่าเขาปีนป่า
ตอนแรกว่าสิจอดเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเดี๋ยวคันทางหลังมันก็สิด่ากูอีกเลย
วนวงหนึ่งอยู่ข้างหน้า
ปีแรกนี่เขาเห็นไก่กันแล้วเนาะ
เรียงกัน
สองแม่ลูกอยู่ซะบัดนี้เอา กะฮักกลับไปผุนเนี่ยกว่าซูเอ้ยครับโหลดนะ
โอ้ย เมื่อน้ำรถ
กูน่ายซูเด ซ้ายบาทนี่อ้าว มาให้กูจอดเองดิฮะบอลจอดเอาบุเออเอาเอาเองบ่ ฮะ อ้าวสู่
ข้างหน้ามันก็แน่นทั้งนี้ของมัน อันนั้น
นี่ขั้นนี่เลนออกมาจากข้างใน
อุ้ยนี่นะแถวนี้มันก็จอดได้อยู่ นี่นะนี่มันว่างๆอยู่นี่นะนี่
อ้าว
นี่นะนี่
นี่นี่ทุกคนได้อยู่ได้นี่
ผมไม่หันยังเลยนะประเทศนะ
เออ
ไม่จะมาจะได้เด้อ
คือเสียวง่ายดอกเข้าก็ได้
ปอก เออตัน ตัน จักบ่ตันนะ
แต่พวกข้างในนี่
เคยจะแซง
ออกยากแล้วแบบนี้
เด้น่ะมันมีทางล้อมเด้
เคยจะแซงหรือแซงใจ
ว่างบ่ทางนั้น
ว่างได้ทางหนาน่ะ
เอาจอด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 นี่
ปวดเนี่ย ปวดเหนียวปวดเหนียว
จะแม่นศาสตร์เด้พี่น้องเอ้ย บ้านโพนปีนี้คือมาเห็ดเส้นคู่ขักใช่บ่
สามทุ่มพอดี
ฮะ
สามทุ่มสองนาที
ตีนหลอกมาจากกัน
ออก
พอดีเลย
ฮะ เรียนมันมันได้
ได้รอบหนึงแล้วก็อีเม่นะ
บ่ได้แล้วนี่ ได้แล้วบ่นี่
จอดรถได้
ได้แล้ว
แล้วได้แล้ว
เบิ่งดูทางหน้าทางหลัง